กินขนมเผ็ด7อย่าง อันไหนจะเผ็ดที่สุด มาดูกัน คารามูโจ้ กินเผ็ดมาก 4 คะแนน วาซาโนะโคดาวาริ spicy กินเผ็ดมาก มันข้าวพอง 2 คะแนน ทาโร่เผ็ดมาก กลิ่นหอมมาก หวาน เริ่มเผ็ดละ 5 คะแนน Baby Star Crispy White โอ้ เป็นมาม่าหยึกๆแบบนี้เลย กลิ่นดูไม่เผ็ด อร่อยอะ แต่ไม่เผ็ดเลย 2 คะแนน Black Kiss Ghost Pepper อันนี้เขาบอกว่ามันเผ็ดมาก <coughs> กลิ่นเผ็ดมาก อร่อย โห8 คะแนน ไม่8ละ10 คะแนน10 คะแนน เผ็ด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  เท่าแก่น้อยรสเผ็ด ว้าว หอมมาก อร่อย ไม่เผ็ด 3 คะแนนโปเตโต้รสไก่เผ็ดเกาหลี5 คะแนน